สวัสดีครับ ร้านบารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปรุ่น 27 ครับ กระไหลทองครับ กระไหลทองครับ องค์นี้ครับ เป็นรุ่น 27 ครับ ผ้าป่าครับ ผ้าป่าทออครับ ดูและชมไปด้วยกันนะครับ ใช้สติปัญญาและวิริยะในการรับชมด้วยนะครับ เราจะมาถ่ายชัดๆครับ ให้ดูเต็มองค์เลยครับ เต็มจอเลยครับ นี่ครับเบื้องต้นครับ ข้อสังเกตต่างๆนะครับ ท่านดูนะครับ เขาจะมีเส้นผ่านตัวหนังสือ นะครับ เห็นไหมครับรอยตะเกาพิมพ์ครับ เป็นเส้นเยอะนะครับ มีหลายเส้นนะครับ ดูดีๆครับ ละเอียดอ่อนมากครับ นี่ครับ ชัดไหมครับ นี่ครับ ชัดไหมครับ ถ้าชัดกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ รุ่น 27 ผ้าป่าเนี่ย เป็นพระที่อยู่กับกลุ่มคนสร้างเยอะครับ มีเนื้อเงินกระไหลทอง แล้วก็ลมมันปูครับ ชมและฟังอย่างมีสตินะครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามานะครับ นี่ครับน้ำเตยครับ เส้นโบตรงนี้ต้องชัดนะครับ ลึกครับ แล้วในร่องจะมีหนามเตยนะครับ มีเส้นนะครับ นี่ครับ ดูครับ ไปกระแทกพื้นลงไปครับ ผมถ่ายชัดๆเลยครับ ไม่ต้องแอบแฝงซ่อนเร้นครับ ให้ดูกันจะๆเลยครับ ของแท้คือของแท้ครับ อย่าไปฟังวาทกรรมของพวก ที่ไม่หวังดี ทั้งหลายนะครับ ฟังดูดีๆครับ ฟังและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เราไม่ต้องพูดเรื่องคนอื่นแล้วครับ นี่ครับ ท่านจงใช้สติและปัญญาของท่านเองครับ นี่ครับเส้นน้ำเตยต่างๆครับร่องจะลึกนะครับ ถ้าร่องตื้นๆเบอร์ไม่ใช่แล้วครับตะปุ่มตะป่ามไม่ใช่ครับ เหรียญก็จะเนียนครับ เหรียญปั๊มครับ ไม่ใช่เหรียญถอดนะครับ เหรียญถอดก็มีนะครับ ผมก็เจอหลายเหรียญอยู่แต่ไม่ได้ซื้อแล้วครับ ดูเป็นครับ ดูเป็นก็ไม่ซื้อแล้วครับ เขามาลองครับ มาลองขายให้เราดูครับ สายตรงไงครับ บารมีอาจารย์โลครับ พระเครื่องครับ นี่ครับ ดูเส้นหน้าผากนะครับ คมชัดทุกเส้นนะครับ น่าจะเป็นผิวมะกรูดนะครับ ดูนะครับ ธรรมชาติของเหรียญนะครับ ดูให้ดีครับ สวยงามและน่าศรัทธามากครับ พระนี่ครับ ดูครับ ติ่งคอต่างๆนะครับ นี่เนื้อเกินนี่ก็จะไม่ควรทิ้งนะครับ ต้องดูครับ ต้องเป็นธรรมชาติครับ กระไหลทองครับ สวยครับ องค์นี้ครับ เดิมๆครับ เดิมๆเลยครับ นี่ครับ ความสวยงามครับ นี่ครับ เส้นต่างๆท่านดูดีๆนะครับ หูตรงนี้จะมีเส้นนะครับ ในร่องนี่ครับ มีเส้น ผ่ากลางนะครับ ในร่องเลยนะครับ ดูดีๆนะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่ครับ ในร่องครับ เขาจะมีเส้นนะครับ ต้องมีครับ มีหลายเส้นเลยครับ ดูดีๆครับทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ จะได้สะสมเหรียญหลวงพ่อถูก ท่านอาจารย์ถูกครับ เหรียญพวกนี้จะอยู่กับกลุ่มคนสร้างครับ เยอะครับ ท่านอาจารย์ก็ได้แจกคนละองค์ครับ ใครมีความประสงค์อะไร อยากจะได้ มีลูกกี่คนบอกท่านท่านก็จะจ่าย แจกให้ตามจำนวนที่ท่านขอครับ ท่านเป็นผู้ชนียบุคคลที่ จิตใจเอิบอ้อมอารีครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับ เมตตาครับ ครับ สิ่งเหล่านี้ท่านต้องพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ดูครับใบหน้าครับ ถ้าไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่เลยครับ ไม่ว่าลมมันปูหรือเป็น เนื้อเงินหรือทองแดงกระไหลทองครับ ที่ผมพบป่าอยู่3สีนะครับกระไหลทองแล้วก็ลมมันปูครับ แล้วก็เนื้อเงินครับ ครับ ผมสะสมไว้ครับหลายสิบปีแล้วครับ ได้จากกลุ่มคนสร้างนะครับ ถ้าพูดไม่ดีเขาไม่แบ่งปันให้หรอกครับ พวกผู้ใหญ่พวกนี้พวกข้าราชการพวกผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าพูดจาเหมาะสมก็โอเคได้ครับ เส้นไหลนี้ก็อย่าลืมนะครับ เป็นรอยกระแทกลงไปครับ มีแนวเส้นนะครับ ดูดีๆครับทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ แล้วท่านจะสะสมถูกทางครับ สวยไหมครับ นี่ผมถ่ายชัดๆนะครับ ถ่ายไม่ได้ปิดบังครับ ไม่ได้ซ่อนเร้นอะไรทั้งสิ้นเลยครับ เปิดเผยครับ เป็นอาจารย์ที่เราเคารพยิ่งครับ สุดเลยครับ ดูดีๆนะครับ มาดูด้านหลังครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้ก็อย่าทิ้งนะครับ มีทุกองค์นะครับ เส้นตรงนี้ครับ แล้วตรงทิวตรงนี้ตลอดแนวเนี่ยจะเป็นเสี้ยนนะครับ เป็นเสี้ยนนะครับ ต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้ครับ เป็นเสี้ยนครับ เป็นเสี้ยนครับ รอยกระแทกลงไปครับ หน้าหน้าหลังกระแทกลงไปพร้อมกันครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้ครับ เส้นเหล่านี้ก็อย่าทิ้งนะครับ เส้นพวกนี้ครับอย่าทิ้งนะครับดูครับกำกับให้มันครบครับ ตัว เลข5นี่นะปลายเลข5เขาจะจดขอบซุ้มนะจดขอบนะครับจดเลนนะครับ แล้วเลข2ก็จดขอบนะครับ ถ้าไม่จดไม่ได้นะครับต้องจดครับจดทุกองค์ครับ ดูด้วยกันครับ และทำความเข้าใจและเรียนรู้ไปด้วยกัน และพิจารณาไปด้วยกันครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันใช่หรือไม่ ดูดีๆครับ เดี๋ยวนี้สวยนะครับ เดิมๆครับนี่ครับเส้นนี้อย่าทิ้งนะครับ แล้วก็พวกเสี้ยนตรงนี้มันเป็นรอยกระแทกลงครับ กระแทกแล้วเป็นรัศมีครับเป็นเสี้ยนครับ ขอบเหรียญครับหนังสือก็ต้อง อย่างนี้นะครับ ต้องไม่บวมเบอร์นะครับดูดีๆครับขอบพวกนี้ก็อย่าทิ้งนะครับดูดีๆครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับนี่ครับ เส้นต่างๆเหล่านี้ท่านอย่าทิ้งนะครับดูดีๆครับเลข2ตัวนี้ก็จะจดซุ้มนะครับจดขอบนะครับ ไปเลข5นี่ก็เหมือนกันครับ จะจดนะครับ ห่างไม่ได้นะครับต้องจดครับ จดแล้วดูดีๆนะครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ ท่านจะได้สะสมถูกทางครับ เพราะเหรียญนี้เหรียญก๊อปมันหลายฝีมือนะครับผมเจอมาแล้วหลายเหรียญครับ แต่ไม่ได้ซื้อนะครับ พบเจอ เขาเอามาลองขายให้ดูว่าจะขายได้ไหม อย่างผมนี่มันจะมายังไงล่ะเล่นมันตั้งแต่ เหรียญออกมีทีแรกแล้ว ตั้งแต่ก่อน15ที่เหรียญสร้างนี้อีกครับ สะสมมาก่อน15ก่อนเหรียญนี้จะออกนะครับ สะสมทั้งท่านอาจารย์ครับ ดูครับท่านต้องทำความเข้าใจนะครับอย่าฟังเรื่องเล่าครับนิยายครับ ไม่ได้ยกเมฆนะครับ ไม่เป็นบางคนนะครับมันออกยกเมฆครับ นะราคานี้ยังจับต้องได้นะครับไม่แพงมากครับ อยู่ในหลักพันไปปลายไม่เกินหมื่นนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ แต่ไม่สวยก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องดูนะครับต้องธรรมชาติกระไหลทองหายากนะครับ พวกเหรียญเงินก็มีนะครับผมมีทุกสีครับมีทุกเนื้อมีทุกสีครับลมมันปูก็มีครับ มาชมได้ที่ร้านครับ ชมให้สะใจก่อน แล้วค่อยคุยกัน ว่าชอบหรือไม่ชอบ ดูว่าใช่ก่อนหรือไม่ใช่ก่อน แล้วค่อยคุยกันครับตกลงราคากันได้นะครับ เขาแบ่งปันกันได้ครับ ถ้าพูดถูกใจก็แบ่งปันกันได้ครับ นี่ครับตามขอบพวกนี้ต้องอย่าลืมนะครับมีเสี้ยนนะครับ การปั๊มเหรียญนะครับ ครับเส้นสายรายละเอียดเยอะอยู่นะครับพอสมควรครับ ท่านอย่าได้มองข้ามนะครับ เพราะเหรียญนี่มันรอบหลายฝีมือครับ เอามาโชว์อยู่ได้ครับ ถ้าเป็นผมผมไม่กล้าหรอกครับ ดูดีนะครับ ต้ององค์จริงเท่านั้นของผม ถ้าไม่จริงไม่กล้าครับ ละอายแก่ใจตัวเองครับ ดูนะครับพิจารณาด้วยกันครับ พิจารณาอย่างละเอียดครับอย่าฟังเรื่องเล่าจากผมนะครับ คุณต้องพิจารณาด้วยนะครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันใช่หรือไม่ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ ครับมาดูด้านหน้าอีกครั้งครับ นี่ครับสวยไหมครับ นี่ครับ เส้นร่องนี้ต้องลึกนะครับทวนนะครับ พวกนี้จะมีเส้นนะครับเส้นวิ่งนะครับเก่าพิมพ์ครับเยอะเส้นอยู่ครับ ดูดีๆครับถ้าไม่มีพวกนี้นะครับในร่องตรงนี้ก็มีนะครับ เนี่ยมีเส้น อยู่ในร่องครับ รอยกระแทกครับกระแทกเหรียญให้ลงครับ เป็นอยู่ที่แม่พิมพ์ครับต้องมีทุกเหรียญครับ ดูดีๆครับ พิจารณาอย่างถี่ถ้วนครับ พอเหรียญนี้ต่อไปก็หายากแล้วครับ เพราะอยู่กับคนสร้างกลุ่มคนสร้างเท่านั้นนะครับ กลุ่มคนสร้าง ไปขอแบ่งปันมา พูดถูกใจเขาก็คุยง่ายครับ ถ้าพูดไม่ถูกใจก็ไม่ได้หรอกครับเขาไม่ให้หรอกครับ เขามีบารมีอยู่พอสมควรครับ มีอันจะกินพอสมควรครับ ดูดีๆครับพิจารณาอย่างนี้ถ้าอย่าถี่ถ้วนนะครับ พวกเม็ดพวกนี้ก็เดินกันนะอย่าให้ล้มเนี่ยอย่าให้เบี้ยแบนๆนะครับ ต้องเป็นระเบียบอย่างนี้นะครับดูครับผมถ่ายคลิป ชัดนะครับ ถ่ายให้ท่านดูอย่างชัดๆเลยครับ ไม่ได้ซ่อนเร้นและแอบแฝงสิ่งใดทั้งนั้น เพราะเหรียญเป็นครูบาอาจารย์ที่แท้จริง เราจะต้องเปิดเผย และพูดความจริงเท่านั้น เป็นสัจธรรมครับ ไม่แอบแฝง ไม่ซ่อนเร้นซ่อนเงื่อนครับ ตัวผมเองนะครับ ไม่พาดพิงถึงผู้ใดนะครับ แต่ใครจะทำยังไงก็ทำไปครับเป็นสิทธิของใครของมันครับ เราไม่ว่ากันนะครับ ชมอย่างมีสติครับ และพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับ ว่าใช่หรือไม่นี่ครับจุดนี้สำคัญนะครับ ต้องดูเป็นธรรมชาติเท่านั้น นี่ครับเมตตาท่านคมชัดนะครับเส้นหน้าผากครับ ดูดีๆครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ รุ่น 27 คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 แล้วครับ เงิน ลมมันปูกระไหลทอง ก็คงจะจบแค่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นอื่นแล้วครับ ท่านผู้ใดผู้ชมและผู้ฟัง ถ้าพูดทั้งหมดนี่มันใช่โปรดติดตามคลิปต่อไปครับ ยังมีอีกเยอะครับพระน่ะ ลงปีนี้ทั้งปีก็ไม่หมดแล้วครับ พระมีเยอะครับ เก็บมาสะสมมา50 กว่าปีแล้วครับ เก็บมาสะสมมา50 กว่าปีแล้วครับ จะลงไปเรื่อยๆครับ ท่านสนใจหรือว่าอยากรู้อยากดูติดตามคลิปผมตอนต่อไปครับ จะลงไปเรื่อยๆครับ ก็จะลงไปเรื่อยๆครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดติดตามนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะลงอะไรบ้าง แต่ต่อไปก็คงจะเป็นอาจารย์สั้นอยู่หลายวันอยู่นะครับ ดูดีๆครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยใช่ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ สวัสดีครับ